โครงสร้างเหล็กฝึกให้แข็งแรงแล้วก็แน่น firm ทำยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมา train ตามเป้าหมายของลูกค้านะครับ เพิ่มนะครับความฟิตแล้วก็ความ firm กระชับขึ้นมานะครับ ผมจะเน้น lower body นะครับ ช่วงล่างทั้งหมดทำยังไงให้ขาของลูกค้าเนี่ยแข็งแรงขึ้น แน่นขึ้นนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ น้ำหนักไม่เพิ่มไม่เป็นไรนะครับ train ให้ firm แล้วก็ให้ฟิตมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้จะฝึกโปรแกรมยังไงบ้างนะครับ บางคนนะครับมีส่วนเกินบริเวณสะโพก ก้นแล้วก็ต้นขานะครับ แต่เคสนี้ไม่ค่อยมีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอัดให้แน่นแล้วก็หนักนะครับ เพิ่มความ fit firm นะครับ โดยที่จะปรับสรีระให้ดียิ่งขึ้นนะครับ สะโพกต้องใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับ ไม่งั้นตัวจะตรงเลย หลักๆของวันนี้นะครับ ผมจะเน้นกล้ามเนื้อทุกส่วนนะครับ ตั้งแต่สะโพกก้นนะครับ ต้นขาด้านหน้านะครับ quadriceps แล้วก็ hamstring นะครับ เคสนี้นะครับมีกล้ามเนื้อน้อย เพราะฉะนั้นเหมาะกับโปรแกรมนี้นะครับ แต่ถ้าคนไหนที่มีกล้ามเนื้อเยอะอยู่แล้วเนี่ย อาจจะไม่เหมาะที่จะฝึกโปรแกรมนี้นะครับ ลองดูเป็นตัวอย่างนะครับ ท่าแรกนะครับ front squat นะครับ เราก็จะฝึกกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะครับ โดยใช้บาร์เบลก็ได้ดัมเบลก็ได้ อะไรก็ได้ที่มีน้ำหนักถือไว้ด้านหน้านะครับ ไม่ไว้ตรง back squat นะ ไม่ไว้ด้านหลังนะครับ น้ำหนักทั้งหมดเนี่ยจะลงบริเวณต้นขาด้านหน้า เวลา squat ลงเนี่ยให้สะโพกเนี่ยต่ำกว่าหัวเข่านะครับ ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก เวลาเคลื่อนไหวเล่นช้าๆ ตำแหน่งของปลายเท้าเนี่ยเราจะกางขากว้างเท่ากับหัวไหล่ ปลายเท้าทั้งสองข้างชี้ไปข้างหน้า คนที่จะ safe เนี่ยให้อยู่ข้างหน้าแล้ว support บริเวณข้อศอกนะครับ ท่านี้เอาข้อศอกลงต่ำไม่ได้ ไม่งั้นอุปกรณ์จะไหลลงมาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้ลูกค้าเชิดหน้าขึ้นแล้วก็ตั้งศอกขึ้นนะครับ ลองฝึกดูนะครับ โปรแกรมนี้ค่อนข้างโดนแล้วก็รู้เรื่องเลย ท่าที่สองนะครับ ผมจะใช้ดัมเบลนะครับ ฝึกกล้ามเนื้อต้นขาด้านในแล้วก็ก้น เขาเรียกว่าซูโม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมที่เล่นนะครับ เราจะขากว้างนิดนึงปลายเท้าฉีกออก ลงสุดขึ้นไม่สุดนะครับ เวลาขึ้นสุดคือการพักถูกไหม เพราะฉะนั้นลองเลือกมุมที่ทำให้กล้ามเนื้อทำงานต่อเนื่องนิดนึงนะครับ ปลายเท้าหันไปทางไหนหัวเข่าหันไปทางนั้น อันนี้ยังไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับ ต้องกางเข่ามากกว่านี้ ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก สำหรับมือใหม่นะครับ เลือกน้ำหนักเบาๆก่อนนะครับ ไม่ต้องเล่นหนักตามในคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆฝึกไปก่อน ท่าที่สามนะครับ แรงเราเริ่มหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นเครื่องที่มันมั่นคงนะครับ เรียกว่า Smith Machine นะครับ เราจะย่อแบบ squat ปกติ แต่เราจะทิ้งปลายเท้าไปข้างหน้าเยอะๆนะครับ เพราะว่าเครื่องค่อนข้างมั่นคงแล้วทิ้งสะโพกมาข้างหลัง ง่ายๆ พยายามหาเบาะมา เราก็นั่งลงไปเลยนะครับ กล้ามเนื้อจะทำงานทุกมัดเลย ลงสุดขึ้นสุดนะครับ ปรับเบาะให้มีระดับเท่าหัวเข่า จะค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็ safe ได้ดีขึ้นนะครับ เวลาเราไม่ไหวเนี่ย เราจะได้นั่งลงไปเลยนะครับ ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ท่าที่สี่นะครับ เราจะเล่น single leg lunge นะครับ ก็คือการย่อลงธรรมดา เหมือนการคุกเข่าที่ผมสอนไปหลายรอบแล้ว แต่ว่าท่านี้เราจะใช้อุปกรณ์ที่มันมั่นคงนะครับ ปลายเท้ามาข้างหน้า หัวเข่าไม่เลยปลายเท้า ทิ้งขาไปข้างหลังวางไว้ที่สูงต่างระดับ อันนี้ก็จะโดนต้นขามากยิ่งขึ้น ต้นขาด้านหน้า ต้นขาด้านหลังแล้วก็ก้น leg lunge เนี่ยตัวต้องไม่งอนะ สังเกตลูกค้าตัวจะงอนิดนึงนะครับ เวลาเราหมดแรงนะครับ เราจะ control ท่าไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ position จะผิดนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร
ช่วงแรกค่อยเป็นค่อยไปนะครับ อันนี้เป็นอีกท่าหนึ่งนะครับ ที่ฝึกแรงซ้ายขวาให้เท่ากันนะครับ ถ้าข้างไหนไม่เท่ากันแสดงว่าข้างนั้นเนี่ยแข็งแรงกว่าหรือว่าแรงน้อยกว่านะครับ ลองปรับดูนะครับ ยืดขาไม่ต้องสุดนะครับ แต่งอขาให้เกือบสุด ให้หัวเข่าเกือบชิดหน้าอก ลงหายใจเข้าถีบหายใจออกนะครับ ค่อยๆนะครับ ท่านี้ค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็ค่อนข้าง save แรงได้ดีโดนก้นด้วยที่สำคัญ ท่าสุดท้ายนะครับ เราจะยืดพวกกล้ามเนื้อ hip flexor นะครับ หรือว่าสะโพกก้น ข้อต่อสะโพกต่างๆเนี่ยถีบไปให้สุด แล้วก็ยืดมาให้สุดนะครับ หายใจเข้าตอนงอ หายใจออกตอนถีบนะครับ เล่นทีละข้าง ให้เริ่มจากข้างที่ไม่มีแรงก่อนนะครับ ปรับแรงซ้ายขวาให้เท่ากัน ท่านี้จะอาจจะไม่ค่อยมีที่ไหนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์หายากหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะใช้ step แทนได้นะครับ ลองฝึกดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่อยู่ในยิมหรือว่าคิดโปรแกรมออกกำลังกายไม่ออกนะครับ เพิ่มกล้ามเนื้อพวกสะโพกก้นให้แข็งแรงนะครับ แล้วจะทำให้ใส่กางเกงสวยที่ที่สำคัญนะครับ กล้ามเนื้อขาเนี่ยทำให้ระบบเผาผลาญดีลดน้ำหนักได้ง่ายนะครับ กล้ามเนื้อมัดใหญ่